สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง นี่พามาชมบรรยากาศครับ วิวสวยๆครับ วิวสวยๆครับ อยู่ต่างแดนครับผม ชีวิตการเลี้ยงแกะครับผม นี่ครับ ก็เลี้ยงตามหุบเขาภูเขาเนี่ยครับ มาเฮ็ดงานก็ส่ำได้มาเที่ยวได้พี่น้อง นะครับ เที่ยวเบิ่งวิวสวยๆเบิ่งนะครับ แม่นยามหนาวนี่แฮ่งสิงามครับ มันสิเขียวไปเบิดเลยครับผม แต่ช่วงนี้มันฝนบ่ทันได้มีอยู่ครับ บ่ทันได้ตกอยู่ครับ ถ้าฝนตกมาเนี่ย โอ้ย แฮ่งงามกว่านี้ครับ บรรยากาศก็แดดๆครับช่วงนี้ ฝนก็บ่ทันได้ตกอยู่พี่น้องเอ้ย หนาวก็บ่ทันได้หนาวอยู่ครับ นะครับ เบิ่งมันชมบรรยากาศครับ นี่คือการเลี้ยงแกะแบบไร้ทุ่งครับ เลี้ยงปล่อยครับ อยู่ประเทศ ภูมิลำเนาอยู่ประเทศอิสราเอลเด้อครับผม อยู่ภาคกลางตอนบนครับ อยู่เลาะภาคเหนือนะครับผม ก็แม่นก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับผม ร้านก็บ่ไกลดอกครับกับภาคเหนือครับผม เพราะว่ายามหน้าหนาวเหลียวไปมันสิเห็นภูเขาหิมะอยู่ครับ อยู่ซื่อนี่ ก็บ่ไกลกันปานใดครับ แต่ว่าเบิ่งมันก็ใกล้ๆอยู่ครับ แต่ว่าหากเวลาขี่รถไปไกลครับผม หลายเป็นร้อยกิโลละผมว่า นี่ครับบรรยากาศครับ ให้เขากินนะครับ หญ้าก็บ่ค่อยมีแล้วครับพี่น้อง ให้เขาเล็มๆกินอยู่นี่ครับ แล้วครับ ฟังช่วงเที่ยงแล้วครับ ก็สิได้ไล่กลับ มีสมุนครับ หนึ่งตัว สองครับ สามครับ <laughs> ลิ้นหอยแล้วนี่ อยากกินน้ำ แล้วตัว อันนี้เป็นหมาพันธุ์ต้อนแกะอย่างเดียวครับนี่ครับ เบอร์รี่คอรี่ครับ เบอร์รี่คอรี่ นี่แหละครับนี่ครับ เป็นสุนัขพันธุ์ต้อนแกะครับ ครับ สามตัวครับ สมุนครับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ช่วยบรรเทาแฮงเฮาครับ นี่ครับผม ก็ให้เขากินนำหมู่นี่ครับ ไปครับ เฮาก็ย่างไปตัวเด่นไปไกล เฮาก็ต้อนครับผม เลี้ยงก็บ่ต่างกันหรอกครับ คือบ้านเฮาครับ แต่ว่าภูมิลำเนามันสิต่างกันครับ อยู่แถวนี้มันจะมีแต่ภูเขานะครับ บ้านเฮามันก็ยังมีที่ราบเด้เนาะครับเนาะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็สิเลี้ยงง่ายกว่ากันอยู่ แต่อยู่นี่มันก็สิยากกว่าอยู่จักหน่อยครับ เพราะว่าได้ปีนภูปีนผา นี่ครับผม อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ นะครับ การเลี้ยงแกะในต่างแดนครับผม และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวยๆมาฝากครับผม